Free Trade Agreement หรือที่เรียกสั้นๆว่า FTA นั้นหมายถึงความตกลงทางการค้าเสรี เป็นความตกลงระหว่างประเทศอย่างน้อย 2 ประเทศขึ้นไป เพื่อให้เกิดการรวมตัวทางเศรษฐกิจ มีการลดหรือยกเลิกอุปสรรคทางการค้าระหว่างกัน โดยมุ่งเน้นลดภาษีนำเข้าระหว่างกันให้น้อยที่สุด หรือไม่มีเลย เพื่อทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ เช่น หากเราส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ เราก็จะสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ต่ำลง เนื่องจากภาษีถูกลงทำให้เราขายสินค้าได้มากขึ้น หรือหากเรานำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก็จะเสียภาษีต่ำลงเช่นกัน จึงทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าต่ำลง ภาคธุรกิจขยายตัวได้มากยิ่งขึ้น ผู้บริโภคก็จะมีทางเลือกในการซื้อสินค้าและบริการที่หลากหลาย และมีคุณภาพในราคาที่ต่ำลงกว่าเดิม ปัจจุบันไทยเราได้ทำ FTA กับกลุ่มอาเซียนไปแล้ว 6 ฉบับ และยังทำ FTA กับประเทศในภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลก นอกจากนี้ยังมี FTA ที่อยู่ระหว่างการเจรจา เช่น อาเซบทั้ง 16 ประเทศ อาเซียนฮ่องกง และไทยปากีสถานอีกด้วย กรมเจราจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ มุ่งมั่นสร้างโอกาสทางการค้าให้ผู้ประกอบการ นักธุรกิจและประชาชนคนไทย เพื่อให้การเจรจาจัดทำ FTA เกิดประโยชน์แก่ประเทศไทยอย่างสูงสุดตลอดไป